สวัสดีครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่หลาย ๆ คน เวลาเราเห็นบริษัทที่มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นเนี่ย มันก็อดใจไม่ไหวใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลัง story สวย ๆ เหล่านั้นเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ตั้งแต่เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ ไปจนถึงโมเดลธุรกิจ และความจริงที่เราต้องเจอ เคยสงสัยกันไหมครับว่าอนาคตที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันสร้างมาจากอะไร สำหรับนักลงทุนแล้วคำตอบของคำถามนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันคือการตามหาบริษัทที่เป็นเหมือนเสาหลักที่กำลังสร้างโลกวันพรุ่งนี้ขึ้นมาจริง ๆ การลงทุนในบริษัทเหล่านี้ก็เหมือนกับการที่เราได้ร่วมสร้างอนาคตไปกับเขานั่นเอง โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยกับแนวคิดที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคต ซึ่งเป็นแนวทางของนักลงทุนชื่อดังอย่าง Shay Boloor นะครับ คือเขาไม่ได้มองหาบริษัทที่ขายของสวยๆ งามๆ ทั่วไปนะ แต่กำลังมองหาบริษัทที่กำลังสร้างกระดูกสันหลังให้กับโลกในยุคต่อไปต่างหาก บริษัทแรกเลยก็คือ Palantir หรือ PLTR ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ นะครับ Palantir ก็คือสมองของ เอ ไอ เลย คือเขาไม่ใช่แค่โปรแกรมธรรมดาธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มที่เก่งมากในการรวบรวมข้อมูลจากทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียม โดรน หรือข้อมูลภาคสนาม และเอามายำรวมกันให้องค์กรใหญ่ ๆ อย่างภาครัฐ หรือกองทัพเนี่ยใช้ตัดสินใจได้แบบทันที ซึ่งพอองค์กรไหนเริ่มใช้แล้วเนี่ยจะให้เลิกก็ยากมากครับ ถ้า Palantir คือสมอง งั้น Snowflake ก็คงเป็นเหมือนกระแสเลือดที่คอยส่งข้อมูลไปหล่อเลี้ยงทั่วทั้งองค์กรเลยครับ เพราะปัญหาใหญ่ขององค์กรยุคนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อมูลนะ แต่คือข้อมูลมันกระจัดกระจายไปหมด Snowflake เนี่ยแหละครับที่เข้ามาเป็นเหมือนศูนย์กลาง ให้ข้อมูลต่างๆ มันไหลเวียนแลกเปลี่ยนกันได้ง่าย และปลอดภัย ซึ่งมันสำคัญมากๆเลย ในยุคที่ เอ ไอ ต้องการข้อมูลดีๆ มาใช้งาน แล้วพอเรามีข้อมูลมหาศาลไหลเวียนไปมาเนี่ย สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ ใช่เลยครับ ความปลอดภัย Cloudflare ก็เลยมารับหน้าที่นี้เหมือนเป็นยามเฝ้าประตู แล้วก็เป็นคนคุมการจราจรบนอินเทอร์เน็ตไปในตัวเลย คือแทบทุกกิจกรรมที่เราทำบนโลกออนไลน์เนี่ย ยังไงก็ต้องผ่านเครือข่ายของ Cloudflare ก่อนทั้งนั้นทำให้เขากลายเป็นอีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลยในยุคดิจิทัล โอ้โห พอได้เห็นบริษัทที่กำลังสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้โลกแล้วมันน่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ว่านะ เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่โมเดลธุรกิจที่มันฉลาดเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าอีก ลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคตื่นทองเนี่ย คนที่รวยที่สุดอาจจะไม่ใช่คนที่ขุดเจอทองนะ แต่เป็นคนที่ขายพลั่วให้กับนักขุดทองทุกคนต่างหาก นี่แหละครับคือโมเดลธุรกิจที่คลาสสิกสุดๆ ที่เราเรียกว่ามีดโกนและใบมีด หลักการมันง่ายมากเลยครับ คือขายของชิ้นหลักหรือมีดโกนเนี่ยในราคาไม่แพงเพื่อให้คนเข้ามาเป็นลูกค้าเยอะๆ แล้วค่อยไปทำกำไรจริง ๆ จังๆ จากการขายของที่ต้องใช้คู่กัน หรือใบมีดที่ต้องซื้อซ้ำเรื่อยๆ ซึ่งกำไรสูงกว่ากันเยอะเลย ตัวอย่างที่ชัดๆ ก็คือบริษัทอย่าง Intuitive Surgical เจ้าของหุ่นยนต์ผ่าตัดดาวินชีนั่นเองครับ แล้วบริษัท Clearpoint Neuro หรือ CLPT เนี่ยเขาก็ใช้โมเดลนี้เป๊ะๆเลยครับ มีดโกนของเขาก็คือระบบนำทางอัจฉริยะ ที่โรงพยาบาลลงทุนซื้อไปครั้งแรก แต่หัวใจหลักที่ทำเงินจริง ๆ คือใบมีดครับ ซึ่งก็คือ cannula หรือถ้าใช้เห็นภาพก็คือท่อนำส่งยาขนาดเล็กจิ๋วที่ต้องใช้แล้วทิ้ง แล้วก็ต้องซื้อซ้ำทุกครั้งที่มีการผ่าตัด หรือทดลองยานั่นเอง แล้วโมเดลนี้มัน work จริงไหม มาดูตัวเลขนี้กันครับ ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า รายได้จากเจ้าใบมีด หรืออุปกรณ์ที่ใช้แล้วทิ้งเนี่ย เติบโตขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ครับ เทียบกับปีก่อนหน้านะ ตัวเลขนี้มันไม่ได้แค่สวยนะครับ แต่มันบอกเราว่าโมเดลธุรกิจนี้กำลังไปได้สวยมากๆ และที่สำคัญคือโรงพยาบาลที่ซื้อเครื่องไปแล้วเนี่ยเขาใช้มันบ่อยขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ แต่ที่เด็ดที่สุดของ CLPT ยังไม่หมดครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า labeling อธิบายง่ายๆ ก็คือเวลาที่อย.ของอเมริกาหรือ เอฟ ดี เอ เขาอนุมัติยาของบริษัทที่เป็น partner กัน เขาจะระบุในฉลากยาเลยว่า ยาตัวนี้ต้องใช้คู่กับอุปกรณ์ของ CLPT เท่านั้น มันเหมือนเป็นการสร้างการผูกขาดที่ถูกกฎหมายเลยครับทำให้ทุกครั้งที่ยาตัวนั้นถูกใช้ CLPT ก็ได้เงินด้วย เอาละครับ เราได้เห็นทั้งเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ โมเดลธุรกิจที่น่าสนใจไปแล้ว แต่ในโลกของการลงทุน มันมีอีกด้านของเหรียญเสมอครับ ทีนี้เราจะมาดูบทเรียนสำคัญจากกรณีของบริษัทที่ชื่อว่า Nektar Therapeutics กัน ลองดูพาดหัวข่าวนี้สิครับ ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ข่าวบอกว่าหุ้นของ Nektar พุ่งทำสถิติสูงสุดในรอบปีเลยนะ นี่คือภาพที่นักลงทุนส่วนใหญ่เห็น มันเป็นเรื่องราวของความสำเร็จที่น่าตื่นเต้นมาก แต่ว่าเบื้องหลังภาพสวยๆนี้ มันมีความจริงอะไรซ่อนอยู่กันแน่ พอเราลองย้อนไทม์ไลน์กลับไปดู จะเห็นเลยครับว่าก่อนที่ข่าวดีนั้นจะออกมาเนี่ย Nektar เขาเจอมรสุมโลกใหญ่มาตลอดเลยนะ ตั้งแต่การทดลองยาตัวหลักที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าในปี สองพันยี่สิบสอง ไปจนถึงการถูกบริษัทยายักษ์ใหญ่ยกเลิกสัญญาด้วยซ้ำ นี่มันแสดงให้เห็นเลยครับว่า ราคาหุ้นที่พุ่งขึ้นมาวันนั้นน่ะ มันเกิดจากความหวังกับยาตัวใหม่แค่ตัวเดียว ในขณะที่ธุรกิจส่วนอื่นกำลังมีปัญหาอย่างหนัก นี่เลยครับคือตัวอย่างของความเสี่ยงที่มันซ่อนอยู่หลังเรื่องราวที่ดูสวยงาม จากบทเรียนทั้งหมดที่เราดูกันมาทางด้านบวกและด้านลบนะครับ เราจะมาสรุปมันออกมาเป็นกรอบความคิดง่ายๆ ที่นักลงทุนมือใหม่สามารถเอาไปปรับใช้ในการวิเคราะห์หุ้นได้ด้วยตัวเองเลย หัวใจสำคัญของมันก็คือการมองให้ครบทั้ง สาม มุมครับ หนึ่ง คือเรื่องราว บริษัทนี้กำลังทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ สอง คือโมเดลธุรกิจ และเขาทำเงินจากมันได้ยังไง และ สาม คือความเสี่ยง มีอะไรบ้างที่อาจจะทำให้ทุกอย่างพังลงมาได้ กรอบความคิดง่ายๆแค่นี้แหละครับ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมที่มันสมดุลมากขึ้นเยอะเลย แน่นอนครับว่าการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยง เป้าหมายของกรอบความคิดนี้จริง ๆ แล้ว ไม่ใช่การพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทั้งหมดนะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นต่างหาก ช่วยให้เราก้าวข้ามความตื่นเต้น ไปสู่ความเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในบรรดาบริษัทที่กำลังสร้างอนาคตที่เราคุยกันไปเนี่ย บริษัทไหนที่คิดว่าอาจจะมีความเสี่ยงซ่อนอยู่มากที่สุด ลองเอากรอบความคิด สาม ข้อนี้ไปวิเคราะห์ดูนะครับ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดอย่างแท้จริง